โกงไว้โกง
สองครับ
นะครับ อันนี้ผมบอก
กำลัง ขึ้น มีประกาศ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์เลยเนี่ย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพี่นะผมพี่นะ
อืม อันนี้แจ้งสิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สุขุสุขคนพี่น้องครับนะ คนกรุงเทพนะครับอ้อได้ข่าวว่าทหารนะครับอยากได้ อะไรนะกล้วยฉาบนะครับเพิ่มพลังงาน นะครับเพราะว่าไม่มีเวลาที่กินเขา ก็เลยจัดให้ครับนี่ครับกล้วยเบรกแตก นี่อยู่แกงสะพือได้เลย กล้วยเบรกแตกแกงสะพือบาทเท่านี่เอาไป ในแนวหนางเท่านอกนี่ครับนี่ ซึ่งแจกซึ่งขาย บริจาคกันพร้อมกัน เนี่ย กล้วยเบรกแตกทั้งหมดกี่ลัง
ทั้งหมดเบรกแตกเก้าลังค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นพวก มันกล้วยแล้วก็เป็นฟักทอง
อืมสุดยอดครับ เสียบเลยกินเพลินๆเพื่อพลังงาน อย่างนี้นะครับเราจัดให้
เสี่ยวกล้วยสดไปเฮ็ดกับเสียเวลาครับ
เออ
เนี่ยซื้อสำเร็จเลยครับแกงสะพือพี่น้อง
นี่คือมัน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 ม่วงอืม
เดี๋ยวเอาแนวนักลงลงไป
ม่วง
แม่นค่ะเอาเบรกแตกลงข้างใต้ค่ะ
เอาเบรกแตกครับเบรกแตกแล้วข้างในข้างล่าง
มันหนักเนาะ
แมนแบกแตกลงข้างใต้
เออเลี้ยงก่อนไปเข้า
นอนลง
เพราะว่าเบรกแตกมันหนักเขาต้องเอาไว้กัน
นอนลงมาสิ นอนได้สองสามเดือน
หมดหมด
มันต้องหมดที่เก่าหลังที่บเอานอนลงเอาเป็นเชิงเฉย
อันนั้นตัวมัน
เอาเถิด
มันมันใหญ่
อ่า เราอย่ามันตก
ลองจะพับก็อยากให้มันพับ
อ๋อ
ตัวหนักไปก่อน
ครับ
เอาตัวหนักไปก่อน นี่แต่เขาต้องเรียงตัวเบา
อืมลองลอง เอาไปกินแบบเวลาหยุดหยุดนิ่งแล้ว ก็จะ
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลัง ไม่เห็นกับเขาเยอะขนาดนั้นไม่ได้กินแล้ว
กินง่ายแหละครับผม
เยอะ
เยอะ
ครับผม กูมี มีอะไรนะฟักทองมือมือ ก็ได้อยู่นะ อืม อันนี้แจ้งสิ ครับผม
มันม่วงครับอันนี้จะเป็นพลังงานที่ดีครับ
หมดหรือยัง
นะครับ เราแล้วพ่อนะ
นี่
ค่ะขอบคุณหลายๆค่
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ครับ
ะ
บผม
ขอให้โชคดีโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เช่นกันเช่น
เตรียมรถนะเนี่ย
เดี๋ยวรถอะไรเงี้ย
อันนี้สนับสนุนหนาแนวได้หรือแนวหนาได้นี่
ครับโอ้ดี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 เห็นน้ำครับเห็นน้ำ
แนวหน้าแนวหน้า เป็นขอมาจัดให้
เดินทางสู่
ครับขั้นกราบแล้วยังก็จั
สู่อำเภอปราสาทนะครับ ผมยุคอำเภอปราสาทกับเซิงพนมดงรักนะครับ ตอนนี้กำลังยิ่งกันนักเลยนะ แต่แล้วเราจะไปใกล้ๆนั่นแหละ ไปขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลอดภัยทุกคนด้วย
หนักไหมน้องบอลหนักไหม
ไม่เป็นไรอีกนิดนาที ลงไปทางนู้นแล้ว
ใช่ไหม
อืมไอ้ตัวใหญ่แล้วนะ
อ่ะมาแล้ว
ไม่ต้องออกหน้าไม่ต้องโผล่หน้ามาหรอกพี่อ่ะ
อ่ะถ่ายน้ำมันพี่น้องถ่ายน้ำมัน
ถ่ายได้ไหม
โอ้ย
ถ่ายนะ
คนรับคนรับมอบนะ
อะไรนะ
รับมอบเหรอ
นะครับเราขายน้ำมันนะครับ
เออ
รับอย่างเงี้ยอุ้มเลย
น้ำมันที่เราซื้อเมื่อตอนเย็น
รับมอบรับมอบ
หกร้อยลิตรนะครับเรามอบให้พี่เขาสามร้อยลิตรนะเรามอบให้พี่เขาสามร้อยลิตรนะครับ นะขึ้นไปช่วยกันนายพลเร็ว
สองถังมันมา
เอาไปให้
ไอ้นั้นไอ้นี่บินซินเลย
ให้พี่ให้พี่แกทำปฏิบัติ
เจ้าหน้าที่อำเภอพนม
นี่
หน้าที่
ดงรักเด้อ
นะครับคนนี้นะครับ
นี่เลิก เลิก
คนนี้เนี่ยสายบู๊เลยครับ
เอ้ นี่
เป็นประชาชนธรรมดานะผมบอกไว้ก่อนแต่อยู่ใน
ไอ้นี่บินซินนะ
ไม่บอก
พื้นที่
เติมมั่วอีก
นะครับประสานตาควายตาเมืองตาอะไรเนี่ยคนนี้งัดเลยครับ
นี่นี่ บอกไว้ก่อน
สองสาม
นะครับ อันนี้ผมบอกเลยให้เราให้เขมรบอกนะ
อันนี้เบนซินนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่นะ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
อันนี้เบนซิน
นะครับคนนี้ก็ เขาก็ชีวิตเขาก็โชคชนเอาเรื่องอยู่นะ
นี่อะไรอันนี้โซล่า
โซล่า เอาทางนึงก่อน
แต่อยู่ในพื้นที่ไง
อยู่ในพื้นที่นะครับ เรามีเยอะมีเยอะพวก
ช่วงนี้ทำหน้าที่ที่สุดก็คือ
มาต่อยกันดีหามา
ช่วยดูแลกัน
มายก น้ำมันแล้วก็เครื่องดื่ม เอาแล้วเครื่องดื่มอยู่ไหน
เร็วเร็วมันกำลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาครับ
อ๋อเครื่องดื่มกำลังมา เครื่องดื่มกำลังมา
แต่ไอ ยู เอส บี ได้ไหม
ได้
เออ
ได้ได้
นั่นแหละได้ ยู เอส บี จะให้ตะเมือนกับทหาร
มันได้สองอัน
เออเอาแค่นั้นแหละแล้วเอาให้เครื่องดื่มเขาก่อน
เขาเอาไปก่อน เออให้ไปก่อนเดี๋ยวหาเพิ่มให้
นั่นแหละ แล้วก็จะไปช่องกลางตะควายมันอยู่ใกล้กันไง
ไม่ไม่ใช่ U ยู เอส บี แบบนี้นะ
ยู เอส บี ไป
ไอตัวนี้มัน
พาวเบง
เอาโบแบงค์อ่ะ
อันนี้ power ไม่ใช่ power bank
อันนี้ไอ้นี่ power box
power box
power box
เออ power box มันมียู
ถ้ามี power bank
เอส บี แบบหนึ่งแบบแบบเนี้ย
เออที่มันเสียบในรถเสียบอะไรแล้วมันเวลามันเสียบใช้สื่อสารวิทยุในรถได้
ที่มันเสียบในอะไร
ยู เอส บี บอก
เออ
สายแบบไหน
สายยู เอส บี นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
ใช่
ก็ไม่เห็นแจ้งเลย
สาย ยู เอส บี
เออ
ไม่ได้แจ้ง
สาย ยู เอส บี ที่เสียบเสียบในหน้ารถ
เออใช่
ใช่
แล้วก็มาเสียบโทรศัพท์
ใช่
ครับสื่อสาร
อ๋อ
นั่นแหละสื่อสาร
อันนี้คือเครื่องดื่มนะฮะ
แล้วอาจจะเสียบวิทยุอีก
ขอ
เดี๋ยวคอยดูว่าเขาขาดหรืออะไรต้องการอะไรเดี๋ยวจะชัดเจนกว่านี้
ครับผมครับผม
น้ำมันและเครื่องดื่มนะครับเรา
เอาเครื่องดื่มกัน
นะฮะ
ต้องการ
พี่อ่าเอาลงมาลงเลย
บุหรี่ไหมต้องมีบุหรี่ไหม
เอาใส่นี่แหละ
สีแดงก็ได้
เอายกเลย
กลางทางเกินกลางทางเกิน
บรรยากาศ สุดยอด แอบแอบแอบ มาแล้วครับ บรรยากาศสุดยอดเห็นไหม นี่อันนี้คือเครื่องดื่ม
โอ้
เอาขึ้นแค่นี้ป่ะครับ
อันนี้
ไม่ได้อีกครับงานนี้ครับ
เอาขึ้นไปก็ได้
กำลัง
ชื่น สวัสดีครับนายครับ ไม่ได้ไปหานายนะ ดีใจมากเลยว่าจะได้ไป
นี่ครับเป็นบรรยากาศเขตพื้นที่สีแดง
เขาเอาผักมา รถใหญ่ก็เกรงใจเขาเข้ามา
ใช่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปหานายใหม่วันนี้ก็เอาน้ำน้ำมัน
คนไทยครับยังไงก็ช่วยกันครับจังหวะนี้
ตีพอนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง
สี
นะครับนายนะ ก็หมดแล้วใช่ไหม
ปิดท้าย ครับผม
เนี่ย นะขอบคุณนาย
เรียบร้อย
นี่ครับ
ครับขอบคุณนายครับ
ส่งตรงจากมือทหารเลยครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับนาย โอเคโอเค
เอาละ เอาหน้าเรา
ก็
ไกลแล้ว
ฝากเลยนะพี่นะ
เออ
ฝากเลยนะพี่นะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวรีบไปผมจะต้องไปนู่นต่ออีก
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ไอไอ ยู เอส บี อยู่ตรงไหนไม่มีใช่ไหม
ไม่มี มีเปล่า
ทหารเอาไปแล้ว
อ๋อโอเค
power box ทหารเอาไปแล้ว
โอเค
อันนี้ครับ กาแฟ เอ็มร้อยโค้กเอ็มร้อยห้าสิบ เพราะว่าผมแบ่งแบ่งอันนี้ส่งให้
เมื่อกี้
นะครับแบ่งไป
ครับผม
ทำกินทหารตามโอเคครับ
แต่แต่เขาเน้นไอ้ ยู เอส บี
เขาเน้น ยู เอส บี เหรอ
ใช่
เอาเดี๋ยวหาให้
โอเค
เดี๋ยววิ่งไปซื้อให้
แบบวิ่งไปซื้อให้เยอะเนาะเอาเยอะไหม
ได้เลยได้ได้ได้
เอาเยอะไหมครับเยอะไหม
เอาห้าหกอัน
อืม
นั่นแหละแต่อันนี้ก็จะเอาไปแบ่ง
ครับครับ
ของ ของฐาน
ครับผมได้ครับโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยครับผม
เดี๋ยวเราไป ปราสาทกัน
ครับผม
ไป
สุดยอดสุดยอด
ปราสาทไป
กระจายผักช่วยเขา
ไป
นะ
ไปที่ศูนย์เมื่อเช้าอ่ะที่หนึ่ง
เราเอารถไปทุกคันเราไปกระจายผักช่วยเขาแล้วก็วิ่งกระจายไม่พอ
ไม่ต่อ
เราแยกกันก่อนแล้วเราค่อยมา เราค่อยมากินกันตอนเย็น ได้ไหม
กินอีกเหรอ
แล้วค่อยมาเจอกันตอนเย็น วิ่งกระจายผักให้เขา
นี่ครับบรรยากาศทีมงาน
เดี๋ยววิ่งกระจายเขตปราสาทนี่แหละเนาะ
ใช่มีแค่ทุ่งนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอก
อ่ะมันเยอะอยู่แล้วไป
ไหนไหนต่อ
เข้าปราสาทก่อนเขาเอาผักมาให้เยอะ
เอาเบอร์ประสาทอะ
ใช่ใช่
ไปแบ่งผักใส่รถกันแต่ละ
แล้วแล้วแล้วเนี่ยจะเอาไม่ให้ตอนไหน
อ้าวอาเผามึงเอ้ย
อิดอิดโทรหาแกก่อน
ลืมลืมลืม
ลืมเลย
โทรโทรโทร
มีเบอร์โทรเขาไหม
ตามทันไหมฮะ
เอออิดโทรแล้ว
ตามทันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอิดโทรแล้ว
เลื่อมกล้วย
สั่งตรงจากอุบล
สาตกจากกระบวนข้าตัวยกน้ำมันเลื่อมกล้วย ฮะ
เออ
นี่ก่อนเลย คุณอย่าเพิ่งรีบแจกเลย
ตัวนี้
เนาะพี่เนาะ
ตัดนะ
นี่ผักกาด เดินทางมาจากเพชรบูรณ์เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะกระจายกันนะครับ
ยอด นี่คือเอาไปไหนเอาไปกระจายตามศูนย์อพยพ
กระจายตามศูนย์นะครับถ้าเราเราวิ่งกระจายวันนี้ไม่น่าจะเสร็จง่ายนะครับ
มันต้องแยกกันไหมนี่เวลาเราเอาไปลงใช่ไหม
ต้องช่วยกันกระจาย เดี๋ยวผักอ่า
มันต้องแยกเนาะ
ต้องแยกกันนะครับ ขอบคุณพี่เอกมากๆนะ
อืม
โอ้สารพัดผักเลยเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าผักเดียว
นี่โอ้
เอาละ
ชีสารพัดผักเลย ผักสาระก็มา
นี่
โอ้
เยอะมากเยอะมากที่หลัง
เดี๋ยวพี่ พี่พักผ่อนก่อน ไล่สดกัน ไม่เป็นยังดอกบันนี้ คุณยิ่งแม่มันจะตัวเติบอยู่หรอมันจะไม่ยิ่งก็ไล่สด
แล้วเดี๋ยว
นะ น้ำไล่สดในอ่ะนะ
นะครับ
ไล่สดเลยกับเสียปุ๊ แป๊บนึง
เอาก่อนพอก่อนเดี๋ยวเอารถแข่งมาแล้วขึ้นขึ้นปลาเสร็จแล้วก็
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ครับปกติแต่ไม่ต้อง
บรรยากาศคนไทยครับ
ใส่ไปข้างหน้าทางน้ำแข็งแล้วเทน้ำแข็งมา
ช่วยเหลือกัน
จัดไปสมาชิกนี่คือนะครับนี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
แล้วมาเราไปแยก เดี๋ยว
ถ้าเราไม่มีท้องไม่อิ่มท้องเราจะไปรบกันยังไงเออพี่ๆน้องๆของท่านนายพลนะครับเด็กและสตรีอะไรทุกอย่างครับ
ใส่ผัก
ได้โปรตีนน้ำมันผักล้วนๆครับสดๆจากเมืองเพชรครับเพชรบุรีหรือเพชรบูรณ์ก็ไม่รู้ครับเพชรบูรณ์พูดผิดเออ
เพชรบูรณ์
ขี่อ้อมมานะครับจากเชียงใหม่ครับขึ้นมาลำพูนครับเออเลี้ยวมาศรีสะเกษเข้ามาสุรินทร์นะครับนี่การเดินทางที่ปลอดภัยของพี่เขาครับถึงสดๆนะครับ นี่ ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรถมาครับ หมู่สามเดินหน้าเลยครับ
พี่เต๋า ทีมพี่ ไปไหนดี เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ เติมน้ำมันไปเต็มถังเลย
ตะเบาไหมใกล้ๆตะเบาตรงนี้
วิ่งแจกของหน่อย
เอา
เออ
ไอ้
ในคนทางนั้นตะเบาเยอะ
เออแล้วแต่เองไปให้เมียเองพาไปเลย
แล้วเรากลับมาเจอที่บ้านนะ
เมียผมไม่รู้เรื่องหรอก
เอาก็มันจะไปเลยเหรอตะเบาเองเหรอพาไปว่าตะเบาหรือเปล่าเนอะ
มาไปตะเบา
ของเราจะไปไหน
เออแยกกันเลย
แบ่งกันไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนั้นเดี๋ยวจะพาไปไฟ
เออ
เอาปลาไปด้วยไหม แบบ
เดี๋ยวดู
ไปปลาไปต้มกินนะครับ
คืออยากให้ทุกคน เอฟ ซี ครับมาสร้างภาพอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปกับพี่เอ
อืม
เพราะว่าพี่เอมาเป็นแขกผมผมจะไปกับพี่เอ เนาะ
เร็ว เอ้ยไปแจ้ง
ไอ้แจ็คไปกับพี่รัฐ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถสองคันมาอีก
อ่ะเดี๋ยวรอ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 กระจายของก่อน
ก็คันนี้ไปก่อนเลย
ฮะ อันนี้ไปก่อนบอกพี่เต๋า
ไปเลย
มา
ไปก่อนเลย
มาเดี๋ยวพาไปบ้านตะเบา
เข้าไปในเมืองเลย
เดี๋ยวพาบ้านตะเบาขาดแคลนเยอะ ในบ้านตะเบาศูนย์ตรงนี้คนที่ดำบอกเมื่อคืนคนเยอะมาก
ใช่ไหม
เออ เคยไปไหมมันจะไปยากอะไร
อ่ะ
เผลอๆลงเสร็จนี่ตรงนี้ยังลงไม่เสร็จเลยจะได้มาใส่อีก เออคนเยอะ
คนเยอะคนเยอะเราใส่
เองก็วิ่งไม่
อันนี้สองศูนย์นะ
เออ
มันกระจายได้สองจุดเลยเนี่ย
อันนี้สองศูนย์นะ
เออสองศูนย์